สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Akechanachai Kaewsamrit ครับผมวันนี้ วันนี้เซี่ยงไฮ้เปิดเมืองแล้วเราก็ได้มาทำความสะอาดยิมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ใน YouTube ไปด้วย นี่ครับพี่ปุ้ยครับทำความสะอาด โอ้โห บรรยากาศภายในยิมครับ เปิดยิมแล้วเหตุการณ์ปกติ เซี่ยงไฮ้ นี่ครับ มือดูดฝุ่นมือดูดฝุ่น ดูดฝุ่นละ
ใจร้อยเก่งแข่งกับความรัก
ดูดฝุ่น ยอดสุดยอด อันนี้พี่ปุ้ยครับผมกำลังถูพื้นเลย ถูพื้นครับถูพื้น เอามาครับเราต่อไปเราไปถูพื้นน้ำสอง ไฮเตอร์ไฮเตอร์ผสมไฮเตอร์ครับ เอามามา
老 A，那个遥控器给我一下。
我没有。
我我我们叫我们在这里
有吗？
面包นี่เราเช็ดเป้าครับผมเป้าจากแก้วสำริดครับผม อุปกรณ์มวยจากแก้วสำริดนะ อุปกรณ์ดีๆหนังแท้ สำหรับ มืออาชีพ เช็ดเป้าอันนี้ อันนี้เปิดเปิดยิมแล้ว แต่ทำงานไม่ได้ก็เลยต้องมาทำความสะอาด ไอ้นวม แล้วก็ด้านข้าง
รวมนี้กี่คนครับ
ตรงนี้ยี่สิบวันครับนี่ โคตรใหญ่เลยยี่สิบวัน
โอ้
สั่งซื้อได้นะอะไรสองวันเนี่ย ไม่มีศูนย์ สั่งซื้อได้ที่แฟนเพจแก้วสำริดครับผม แล้วก็มีเป้าเป้านี่มีเป้าเตะด้วย เป้าดีราคาเป็นกันเอง อ่าติด ติดต่อช่องทางแฟนเพจแก้วสำริดครับผมโอเค
ไป ไปปั๊บตีด้วย ไปชี้ได้ป่ะ ไปชูชวน ไปชี้ได้ ไปตีด้วย
เอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
แล้วว่าดีตัว